thank มากเลยมาห้องแนวทุ่งเดือนอ้าวขอบคุณขอบใจเด้อเสียงต พี่ก็บว่าติฟำบอกวิ่หนาคนห็นแต่อมเขาเป็นสอมว่าคนเราี่นะสบายดีพี่น้องจะก็บอกแล้วมีอะไใส่ต้อบอกอาอยากให้เขาค่ะอายพัเลยบกไปครับหอยหายหอยเหม็นจะได้ยินนนะหอยใช่ขอบริเก็นบเก็หอยเห็นได้หายหอยบตบ่หเก็น่วยหอย ไปส่งร้่าคมาบ้านไปส่งนมาบ้านออม้าบ้านนี่ก็ปราปรกงแต่ว่ามันอย่างนอนคืนหนึ่ก็ไปยุ่งบอีเวสจนลึกจนลึกกูบันก็แน่มาเกินกาแฟเฮงใ่ซอสบาสิค้าสิคแต่เฮ็ดเบียกเมื่อยเนาะกมากินกปลาคิงพูลครึงบกินต้แต่เฮงนัาถ้าร้อนกินน่มันบงอนรับก็น่ากินด้บ่เป็นอย่าง ลักกระน้อยมาลับักกรูกคือมาหนึข่าบาทนึ่งข่าสุกแล้วกับบแจงมาเชจจบาทน่มว่าต้มน้ำด้วกเฟดบาทหนเฟดบาทเดียวบอกใหม่บ่มีดใหม่แต่ว่าัเกมูามเกิร์จ้องมือเลยเน้นแต่ว่าแต่ว่าห้าอยางเงาะนีเสหมูเสตาใหยัง่ คือเดี๋ยวนอนแต่ของคำขึ้นนี่มาทำกันมาเมื่อนำกันนะมอตโตเนาะมันจะไปใช้ดอกโมใ้กระโซ่กันไปเน่ไปว่นคืเพื่อนบ่มันลาเผาพ่อมันเองเผาอีเดียนเผาพ่อมันเอจะเข้าไปไม่านอีกบะมาไม่จะมือทมาาำเสื่อเลย

you mm -hmm. แนวทุกตัวอ้าวขอบมุกขอบใจเด้

anh đẹp tấm máy mà anh cậu à, đẹp cậu đẹp tâm 我今的没来，昨天没来，我今天来。